เธอยังไม่ไปทำหรอ แล้วก็ไม่มั่นใจก็อยากทำค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาวันนี้ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ อายุ 30 ปีค่ะ ปัญหาก็คือไม่มีหน้าอกเลย อยากมีหน้าอกแล้วก็อยากใส่เสื้อผ้าสวย ตั้งใจมาศัลยกรรมหน้าอกที่คิวคลินิก ก็คือเพื่อนๆจะบูลลี่ว่าเพื่อนทำนมกันหมดแล้วนะอะไรเงี้ย เธอยังไม่ไปทำหรอ ก็อยากทำค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาวันนี้ ที่พลอยคาดหวังไว้นะคะ ที่อยากให้หน้าอกออกมาสวยก็คือให้ออกมาชิดแล้วก็ไม่เป็นบล็อกค่ะ ใส่เสื้อผ้าสวย สาวสองที่ไม่มีหน้าอกเหมือนพลอย พลอยแนะนำคิวคลินิกเลยค่ะ ปลอดภัยค่ะ